โอเค กลับมาอยู่กับอีเวนต์อ่า เออเหมือนว่ายน้ำไหม ไม่รู้ว่าว่ายน้ำไหม ก็เดี๋ยวจะพามาดูด่าน drop เออเรียกว่าอะไรอะของเงินที่ดีที่สุดแล้วกัน เออ มันรูปมันเหมือนหินเนาะ <laughs> โอเคศัตรูที่เราเจอนะครับ เป็นระดับเลเวลเก้าสิบเนาะ แล้วก็ศัตรูเป็นคลาสเซเบอร์ อ่ะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในด่านกันแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง โอเค อ่า เนื่องด้วย เออ ผมลืมพูดถึงของไอ้นี้แป๊บนึงนะ โอเค เนื่องด้วยมันจะมี drop ไอตัววิ่งวิ่งสีทองกับตัวคิกคักสีฟ้าเนาะ ก็ โอเค ตัวคุกคิกสีทองเนี่ย มันจะ เอ่อ ได้คลาสของเซเบอร์ แอสซาซิน อเวนเจอร์ แล้วก็พรีเทนเดอร์เนาะ ส่วนไอสีฟ้าเนี่ยมันจะได้อาร์เชอร์ แคสเตอร์ด้วย เพราะงั้นก็จะใช้เป็นตี้อาร์เชอร์บวกแคสเตอร์ในการฟาร์มแล้วกัน ก็แน่นอนว่าตัวยืมก็จะเป็นแคสเรียครับ แล้วก็หาคนที่ใส่แคสเรียใส่ ซี อี เนี้ย สี่ดาวก็จะดีครับ ซึ่งไม่รู้มีไหมอ่ะ มีพอดี โอเค ยืมคนนี้แล้วกัน อ่ะ ตี้ตี้ของอาร์เชอร์ผมก็จะประมาณนี้ก็คือใช้เป็นโจรว่ายน้ำเนาะ ผม เอ็น พี สอง skill สิบ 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 ไม่มี append skill นะครับ แล้วก็แคสเรียสองตัวเป็น double cast เนาะ skill สิบ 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 เหมือนกัน แล้วก็ทามมกตัวหนึ่ง อันนี้ไม่ใช้ก็ได้ ใช้ก็ได้ครับ แต่ damage มันพอแล้ว เดี๋ยวผมจะไม่ใช้ชุดสลับแล้วกัน จะได้ให้ทุกคนรู้ว่า damage มันพอ แต่ถ้าไม่พอเนี่ย เราก็สวิตช์ทามโมกขึ้นมา แล้วก็ buff เพิ่ม ก็คิดว่าโจรก็น่าจะสบายๆเลย อ่ะ แล้วก็ใส่เป็นตัวนี้มาครับ ตัว อัลเตอร์อีโก้ ตัวแจกประจำอีเวนต์ เนื่องด้วยตัวมันเนี่ย มีการเร่ง drop ตัวปุ๋ยนี่นะ <laughs> อ่ะฮะ แล้วก็ใส่เป็นมาชูมา จริงๆแล้ว ซี อี เนี่ยต้องใส่เป็น เออ ซี อี สี่ดาวของตู้เนาะ หรือว่า ซี อี เร่ง drop ไอตัวมูมิง แต่ว่าแต้มมันเต็มก็เลยใส่มาประมาณนี้ โอเค ชุดที่ผมใช้ก็จะเป็นชุดสลับเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะประมาณไหน อันนี้พูดไว้ว่าจะใช้ก็ได้นะครับ ไม่ใช้ก็ได้ชุดสลับ แต่ว่าในในคลิปนี้น่าจะไม่ได้ใช้ คือใส่มาไว้เฉยๆ
さあ皆さん、
โอเค
この夏を思い切り楽しみましょう。
เปิดมาก็ไม่มีอะไรครับก็ buff แคสเดียให้ให้ตัวของโจรว่ายน้ำให้หมดเลย
できた。
อ่ะ แล้วก็ skill หนึ่ง
一緒ですよ。
อ่ะ skill สาม
頑張って。
โอเค แค่นี้ครับ แล้วก็โฮกุเลย
一人忘れましょう。さあ、行きますよ。聖女より大いなる海の恵みをお届けです。ホップステップグレートオーシャンデオセアンレグレス。
อืม ชิวๆ เราจะเห็นว่าเกรดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ อ่ะ อาจจะด้วย เอ็น พี สอง ก็ได้ อ่ะ ซึ่งไม่ซีเรียส ก็ถ้า เอ็น พี ไม่เต็มก็เติมด้วยแคสเรียได้ครับ แต่อันนี้ เอ็น พี ผมเต็มผมก็สาดโฮกุไปเลย ซึ่งศัตรูเราจะเจอแค่เลือดประมาณ
内緒ですよ。内緒ですよ。
เก้าหมื่นโจรว่ายน้ำที่ได้
もちろん。
buff แบบขนาดเนี้ยมันสบายๆอยู่ละ
さあ、行きますよ。聖女より大いなる海の恵みをお届けです。ホップステップグレートオーシャンデオセアンタレグレス。
ตาย โอ้ ไม่ตายแฮะ
ここでまっすぐ。
เหลืออยู่หน่อยๆ ก็ ตีทดไปก็น่าจะตาย เนี่ยอย่างเงี้ยเราสามารถกดปรับโมก็จะการันตีว่าตายได้นะ อ่ะ โอเค last wave เนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ กด skill ให้หมดเลย แล้วก็ buff ดาบ แล้วก็โฮกุไปเลย
やります。さあ、行きますよ。聖女より大いなる海の恵みをお届けです。
คิดว่าน่าจะตายถ้าได้ buff ดาบ
ホップステップグレートオーシャンデオセアンタレグレス。
ของแคสเตอเรียไปอีกอันนะ ตายไหม ไม่ตาย <laughs> โอเค เหลืออยู่กระจึงหนึ่งก็ตีสดเอาก็ได้ครับ
好きので
เบาๆ
ありがとうございます。皆さんのおかげです。
โอเค ด่านฟาร์มก็จะน่าจะด่านฟาร์มของของเงินน่าจะประมาณนี้ก็ มาดูกันก็เนี่ยได้เร่ง drop ไอ้มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งสีเหลืองอะหกอัน แล้วก็มุ้งมิ้งสีฟ้าอีก เอ่อสิบเอ็ดอันนะ เพราะว่าผมใส่มาเยอะ แล้วก็แน่นอนว่า drop ของเงินที่ drop ดีที่สุดในอีเวนต์ด้วย ครับ ก็ด่านนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมกันครับ